ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมส่งเสริมงานสอบสวน พัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจเอกกิตรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมงานสอบสวนครั้งที่หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และที่ปรึกษารวมถึงผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมทั้งแบบพบปะโดยตรง และผ่านระบบซูม ในการประชุมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำความสำคัญของการรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และแนวทางแก้ปัญหาการขาดแคลนพนักงานสอบสวน พร้อมหารือการสร้างขวัญกำลังใจ และพัฒนาระบบงานสอบสวนให้มีความครบถ้วน และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นในทุกมิติ เพื่อให้พนักงานสอบสวนสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี และยึดมั่นในหลักแห่งความยุติธรรม